นี่ผมออกกำลังกายทุกวันนะเนี่ยพระเจ้า อารมณ์แบบว่า ออกทุกวันแล้วก็กินข้าววันละ2 มื้อ บอกอ้วนขึ้นอีกเหรอ เฮ้ยพอมาแล้ว เนี่ย นี่ผมตื่นเต้นกับวันเสาร์นี้เหมือนกันนะครับ ที่ว่า ซีรีส์จะ on air แล้ว คือเครียดจนแบบสิวขึ้นจริงนะเนี่ยสิวขึ้นแบบ หนึ่งสองสามสี่ หน้าผากอีก สิวขึ้นเต็มเลยเพราะว่าเป็นกังวล เรื่อง ซีรีส์ มันจะออกมาดีป่าวะตื่นเต้นวะ ลองทักทายแบบพี่วีให้ดูหน่อย ไม่ อะไรทุกคนยังแยกไม่ออกเลยเหรอครับว่าระหว่างพี่วีกับ พี่หยิ่นนี่คือมันคือคนเดียวกันหรือเปล่าวะ จริงอยากเปิดเพลงเนี่ยแต่ถ้าเกิดแชร์เน็ตปุ๊บแม่งก็จะเครื่องแหลกอีก ลองพูดว่าดุไหมถ้าไม่ดื้อก็ไม่ดุหน่อยค่ะ ดุไหมถ้าไม่ดื้อก็ไม่ดุ อ๋อ เซฟไลน์ไม่ได้ครับเพราะว่า เราจะแบบว่ามานานๆทีมันต้องเป็นของแรร์ มันชวนไอ้พร้อมยังไงวะ พร้อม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  ได้ยังวะ มันตั้งให้มันเป็นแบบคำถามยังไงเฮ้ยมาแล้วเย้า
เฮ้ยมาแล้วพี่มามามา
เมื่อกี้เครื่องแหลกแบบ นี่อะไรนะไอโฟนกะไม่ใช่ตีปากโทรศัพท์กากแล้ว
มา
อะไรวะ
<laughs> มาเล่น
เองพูดมากอะลองชวนนะเขาคุยหน่อยไม่รู้จะพูดอะไรดี